สั่งน้ำผึ้งมา2ขวดครับก็ขายจัดโปรโมชั่นลดราคาครับ2ขวดนี่ก็ขาย150 บาทนะเดี๋ยวเรามาเปิดกันตรงนี้เลยเปิดกันเห็นเลย นะขวดละ1ลิตรนะครับก็บอกว่าขวด1ลิตรเรามาดูว่าไซส์ขนาดไหน นะ นี่ฮะ น้ำผึ้ง2ขวด นะ ขวดละ1ลิตรนะฮะเรามาแกะดูครับ ว่าสั่งมาแล้วจะผิดหวังไม่ผิดหวังเดี๋ยวก็รู้กัน นี่ครับ น้ำผึ้ง2ขวด ขวดละ1ลิตร นะเดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง น้ำผึ้ง ยี่ห้อแม่เพิ่มทรัพย์ นะฮะน้ำผึ้งเกษตรดอกไม้นานาพันธุ์ นี่ฮะ เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะฮะ ปริมาณ 1,000 กรัม 1,000 กรัมก็คือ1 ลิตรนะฮะ1ลิตรนี่ฮะ2ขวดถือว่า โอเคประสบความสำเร็จนะในการสั่งน้ำผึ้ง นะครับก็ใครอยากได้ก็กดในตะกร้าได้เลยครับนะฮะ กดในตะกร้าเลยเขาขายถูกกำลังลดราคาครับ2ขวดนะกดในตะกร้าเลยฮะรู้ราคาถูกมากๆครับโอเคครับอย่าลืมไปก่อนอย่าสั่งน้ำผึ้งด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ